สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาทำคลิป เกี่ยวกับการทำห้างยิงปลานะครับ การที่เราจะขึ้นยิงปลาได้เนี่ยเราต้องมีห้าง ห้างก็คือ ที่นั่งยิงปลาบนต้นไม้ ไม่ใช่ห้างในโรบินสันเดอะมอลล์อะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็คือห้าง ที่เราขึ้นต้นไม้แล้วก็ไปนั่งยิงนะครับ แต่การที่เราจะขึ้นได้เนี่ยเราต้องไปทำทำห้างก่อนนะครับ เราต้องไปเลือกทำเลแล้วก็ ตีบันไดขึ้นแล้วก็ทำที่นั่งนะ ไปดูกันครับว่าวิธีการทำห้างวันนี้ ทำยังไง แล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำห้างมีอะไรบ้าง ก็มาดูกันครับ นี่นะครับ หนึ่งก็คือมีดสำคัญเลยมีด เอ่อสอง ตะปูผมจะใช้ตะปูสี่นะ ตะปูสี่ซื้อมาหนึ่งกิโลนะครับกิโลละห้าสิบบาทนี่นะฮะ อ่าแล้วก็ผมเอาสว่านมาด้วยสว่านมาเจาะเอ่อไม้ไม่ทำให้มันแตกนะเวลาเราตอกไม้มันไม้มันจะได้ไม่แตกนะครับอันนี้จะง่ายหน่อยแล้วก็ค้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับตอนนี้ก็เห็นอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็ไปจัดการกันเลย ไปดูกันครับว่าวิธีการทำทำยังไง ฝากติดตามรับชมกันครับจัดไป ตอนแรกนะครับเราต้องมา ตัดเอาไม้นะครับเพื่อที่จะไปทำ ขั้นบันไดนะครับ ตอกเป็นขั้นบันไดขึ้นบนต้นไม้นะ ไม้ที่ผมเลือกวันนี้ก็จะเป็น ต้นกระถินนี่นะฮะ ต้นกระถินตอกระถินอย่างนี้นะ ก็ตัดไปแล้วก็ตัดให้มันสั้น คอยดูกันครับจัดไป ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะตัด ต้นกระถินแถวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็ตัดไปเรื่อยๆกันครับเอาสักประมาณสัก สิบห้าขั้น เมื่อเราได้บันได ครบแล้วเราก็มาเลือกไม้ ที่เราจะตี เพื่อไว้นั่งนะครับก็ต้องยาวๆหน่อย เอาตรงๆหาไม้ตรงๆนะ เลือกลำที่มันตรงๆแล้วก็ยาวๆเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าต้นไม้ที่เรา จะไปตัดเนี่ยมันมีกิ่ง กว้างขนาดไหนนะเราก็ตัดไปเผื่อไว้ก่อนนะ อย่างต้นนี้สวยอยู่นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไปทำเป็นคานนั่งนะ นี่เห็นไหม สมมติว่าอันนี้เป็นต้นไม้ ตอกบันไดบันไดบันไดขึ้นไปแล้วก็เป็นกิ่งอยู่ข้างบนทำเป็นคานอย่างนี้นะ อันนี้เราก็ตัดไม้ไปทำคานกับทำบันไดอยู่ เวลาเจาะตัวนี้นะฮะเจาะตัวนี้ก็จะ เจาะ เพื่อตอกตะปูสอง สองดอกนะครับ เจาะตรงนี้ก็ตรงนี้ห่างกันประมาณสัก สี่ห้าเซนประมาณนี้นะฮะ จะยึดตะปูสองอันนี้นะ นี่ก็ แบกไม้เข้ามาใน หาดูไม้ก่อนครับ มาดูมาเลือกต้นไม้ว่า ต้นไหนที่มันอยู่ใกล้น้ำแล้วก็ ทำเลที่เราน่าจะขึ้นยิงปลาได้นะ อันนี้ก็เลาะไปดูเรื่อยๆครับ ต้นนี้นะครับเดี๋ยวเรา ตอกบันไดขึ้น แล้วก็ทำห้างนั่งยิง หน้านี้แล้วกันเนาะ จัดไปครับ ไม้ที่เราทำเป็นบันไดมันจะไม่แตก ต้องใช้ตะปูสี่นะครับ มีแตนหรือเปล่า ต่อขึ้นมาอย่างดีแตนเต็มเลย ตายเลย โอเค อ่ะ โอ้โห วิวสวยมากเลยพี่น้อง สวยมาก สวยงามมากพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นมาบนต้นไม้ได้แล้วนะครับ โดยที่เราตอกบันไดแบบนี้นะ อ่ะตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ตีไม้ยาว เพื่อไว้นั่งเพราะว่านั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็รอยิงตรงนี้ตัดกิ่งไม้พวกนี้ออกนิดเดียว เรียบร้อย อ่าก็ประมาณนี้ครับง่ายๆเลย เพียงแค่เราตัด ไม้มาทำบันได เพื่อจะ ตอกเป็นขั้นบันไดตอกทอยขึ้นมา แค่นี้แหละพี่น้องจบแล้วเดี๋ยวมาตัดกิ่งไม้ตัวนี้ออก แล้วก็นั่งยิงได้เลยแก้ว แก้ว แจ่มเลย ลงวะเลยป่ะเนี่ยแจ้งคัก ปลาขึ้นระยะนี้เห็นได้ยิงหมดครับ นี่เราก็ตอก บันไดเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งยิงปลาบนบนนู้น มีปลาขึ้นอยู่นะครับไม่รู้ปลาอะไรนะ คอยติดตามดูกันพี่น้อง ขึ้นต้นไม้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคตัดต้นไม้ที่ตรงนี้ออก โล่งเลยครับเนี่ย คอยติดตามดูกันพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว เห็นเห็นข้างล่างตรงนั้น รอให้มันจิบน้ำก่อน ขึ้นมาขึ้นมา ปลาช่อนนะครับเห็นแล้วครับ รอมันขึ้นจิบน้ำจังหน่อยกันนะ เห็นลางๆอยู่ทางใต้นั้นนะครับ ลอยสูงขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ เอามันขึ้นไหลอ่ะ คือจอยลอยนะ ข้ามปลาว่ะน้อง อืม สำหรับวันนี้มาทำห้างก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง หาทำเลหาต้นไม้แล้วก็ตัดไม้มาทำบันไดตัด ทำตอกเป็นบันไดตอกทอยขึ้นมาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับทำห้างยิงปลาถ้าข้างบนไม่มีที่นั่งแบบนี้ก็ต้องเอาไม้ยาวที่ผมตัดไว้นะขึ้นมาตอกให้มันเป็นนั่งร้านอยู่ข้างบนแล้วก็ทำที่นั่ง แต่ว่าต้นที่ผมทำวันนี้มันก็มีกิ่งไม้ให้เรานั่งแบบนี้นะก็ไม่ต้องไป ทำนั่งร้านนั่งนะครับก็แค่ตอกทอยขึ้นมาเฉยๆตอกบันไดขึ้นมา ก็จะประมาณนี้แหละใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวจะมี มายิงหมายนี่แหละรอให้น้ำใสก่อนคอยติดตามรับชมกันจัดไปครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ